ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เพราะการยึดถือนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ธรรมะนำใจนำชีวิต สำหรับท่านผู้ฟังที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะบางทีการที่ได้มาเจอกันในครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตา และถ้าท่านผู้ฟังมีประสบการณ์ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะพูดกันในวันนี้ อย่าลืมมาแบ่งปันเรื่องราวของท่านผู้ฟังลงในคอมเมนต์นะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ เช้าวันหนึ่ง ตื่นนอนมา เปิดโทรศัพท์ เห็นข้อความจากเพื่อนร่วมงาน พูดจาไม่ค่อยดี หัวใจเริ่มเต้นแรง อารมณ์เริ่มไม่ดี แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปคิดทั้งวัน หรือบางทีก็เป็นเรื่องราวในอดีต เรื่องที่ผ่านมาแล้วหลายปี แต่ยังคิดถึง ยังเจ็บปวด ยังปล่อยวางไม่ได้ หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องอนาคต กังวลว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ จะทำยังไง ถ้าไม่ได้จะทำยังไง ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมครับ รู้สึกเหมือนจิตใจถูกล่ามโซ่ไว้กับอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคน เหตุการณ์ ความคิด หรือแม้แต่ตัวเราเอง มันเหมือนกับว่าชีวิตไม่ได้เป็นอิสระเลย แม้ร่างกายจะเดินไปไหนได้ แต่จิตใจกลับติดอยู่กับที่ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอุปาทาน หรือการยึดมั่นถือมั่น และท่านบอกว่าการยึดมั่นนี้แหละคือรากเหง้าของความทุกข์ทั้งหมด ไม่ว่าจะยึดมั่นในสิ่งที่ชอบ หรือยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ชอบ มันก็ทำให้ทุกข์เหมือนกัน แต่คำถามก็คือ เราจะปล่อยวางได้อย่างไร เมื่อทุกอย่างในชีวิตมันดูสำคัญขนาดนี้ เมื่อความรู้สึกมันรุนแรงขนาดนี้ วันนี้เรามาฟังกันว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวางอย่างไร ผ่าน3วิธีที่ลึกซึ้ง แต่สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ท่านผู้ฟังครับ คำแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านอุทานออกมาว่า อนิจจาวตสังขารา แปลว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ฟังดูเรียบง่าย แต่นี่คือหัวใจสำคัญของการปล่อยวาง ลองมาดูกันว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไร เช้านี้ตื่นมาอารมณ์ดี พอสักพัก อารมณ์เปลี่ยน วานนี้มีความสุข วันนี้เศร้า เมื่อปีก่อนชอบสิ่งนี้ ปีนี้ไม่ชอบแล้ว คนที่เคยรัก วันหนึ่งก็เปลี่ยนไป งานที่เคยทำวันหนึ่งก็ต้องจบลง ร่างกายที่แข็งแรง วันหนึ่งก็แก่ลง ทุกอย่างเปลี่ยน ไม่มีอะไรอยู่กับที่ นี่คือความจริงของชีวิต แต่ปัญหาคือ จิตใจของเรามันไม่ยอมรับความจริงนี้ เรายังอยากให้ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม อยากให้คนที่รักอยู่กับเราตลอดไป อยากให้ความสุขอยู่กับเราตลอดไป อยากให้ร่างกายแข็งแรงตลอดไป และเมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นมันเปลี่ยนไป เราก็ทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นความไม่เที่ยง ไม่ใช่เพื่อให้เราหมดหวังหรือเศร้า แต่เพื่อให้เราเข้าใจว่านี่คือธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะไม่ไปบีบบังคับชีวิต ไม่ไปบีบบังคับคน ไม่ไปบีบบังคับตัวเอง มีเรื่องเล่าหนึ่ง สมัยพระพุทธเจ้า มีหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่ากิสาโคตมี ลูกชายของนางเสียชีวิต นางเศร้าโศกมาก อุ้มศพลูกไปทั่ว ขอให้คนช่วยรักษา สุดท้ายมีคนบอกให้ไปหาพระพุทธเจ้า เมื่อนางไปถึง พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธ ท่านบอกว่าจะรักษาได้ แต่ต้องเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตาย นางดีใจรีบไปหาทุกบ้าน แต่ไม่มีสักบ้านที่ไม่เคยมีคนตาย ทุกบ้านมีคนตาย บางบ้านตายมากกว่าบ้านนาง สุดท้ายนางก็เข้าใจว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้น และนางก็สามารถปล่อยวางได้ ท่านผู้ฟังครับ นี่คือการปล่อยวางด้วยปัญญา เราไม่ได้ปล่อยวางเพราะไม่รักแล้ว แต่เราปล่อยวางเพราะเข้าใจ เข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง การเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา และการบังคับให้อยู่เหมือนเดิม มันเป็นไปไม่ได้ ลองฝึกนะครับ เวลามีอะไรที่ทำให้ทุกข์ หยุดแล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้มันเที่ยงไหม มันจะอยู่กับเราตลอดไปไหม หรือว่ามันกำลังจะเปลี่ยนไป และถ้ามันจะเปลี่ยนไป แล้วเรายังจะไปยึดติดกับมันทำไม เรื่องต่อมาที่ทำให้เราปล่อยวางยาก ก็คือ ตัวตน หรือที่พระพุทธเจ้าเรียกว่า อัตตา เราชอบยึดมั่นว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือของฉัน นี่คือความคิดของฉัน ฉันถูก ฉันดี ฉันต้องเป็นอย่างนี้ และเมื่อมีอะไรมากระทบกับตัวตนนี้ เราก็ทุกข์ ถ้ามีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ เราก็โกรธ เพราะรู้สึกว่าตัวตนของเราถูกกระทบ ถ้าเราทำอะไรไม่สำเร็จ เราก็เศร้า เพราะรู้สึกว่าตัวตนของเราไร้ค่า ถ้าคนที่เรารักจากไป เราก็ทุกข์ เพราะรู้สึกว่าเราเสียบางส่วนของตัวเองไป แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ตัวตนนี้แหละ มันไม่มีจริง ที่มีจริงก็คือกองของร่างกาย ความรู้สึก การรับรู้ ความคิด และจิตใจ ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราแท้จริง นี่ไม่ใช่ปรัชญาที่ฟังแล้วงง แต่เป็นสิ่งที่เห็นได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองดูนะครับ ตอนอายุ 5 ขวบ เราเป็นอย่างไร ตอนอายุ 15 ขวบ เราเป็นอย่างไร และตอนนี้เราเป็นอย่างไร เราเหมือนเดิมไหม ความคิดเหมือนเดิมไหม ความชอบเหมือนเดิมไหม ร่างกายเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนใช่ไหมครับ ถ้าไม่เหมือนเดิม แล้วตัวเราอยู่ตรงไหน เราเป็นคนตอน 5 ขวบ หรือคนตอน 15 ขวบ หรือคนตอนนี้ ความจริงแล้วไม่มีตัวเราที่ตายตัว มีแต่กระบวนการของชีวิตที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ เราก็จะไม่ไปยึดติดกับตัวตน ไม่ไปถือตัว คนอื่นพูดอะไร เราก็รับฟังได้ เพราะรู้ว่ามันไม่ได้กระทบตัวเราหรอก เพราะตัวเรานั่นก็ไม่มีอยู่จริง ทำอะไรไม่สำเร็จ เราก็ไม่ท้อแท้ เพราะความสำเร็จหรือความล้มเหลว มันไม่ได้บอกว่าเราเป็นอย่างไร มันเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป มีเรื่องเล่าหนึ่ง สมัยพระพุทธเจ้า มีพราหมณ์คนหนึ่งมาด่าพระพุทธเจ้า ด่ายาวเหยียด แต่พระพุทธเจ้าไม่โกรธ ไม่โต้ตอบ นั่งฟังจนจบ พอด่าเสร็จ พระพุทธเจ้าถามว่า ถ้าท่านเอาของมาให้คน แต่คนไม่รับ ของนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ตอบว่าของคนให้ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า วันนี้ท่านเอาคำด่ามาให้ แต่เราไม่รับ มันก็เป็นของท่าน นี่คือการปล่อยวางด้วยการไม่ยึดมั่นในตัวตน เมื่อเราไม่ถือว่านี่คือตัวเราแล้วคำด่าก็ไม่ได้กระทบ คำชมก็ไม่ได้ทำให้ลำพอง เราเป็นอิสระ ลองฝึกนะครับ เวลามีอะไรมากระทบใจ หยุดแล้วถามตัวเองว่ามันกระทบอะไร กระทบตัวเราหรือ แต่ตัวเรานั่นมันมีจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ความคิดที่เราสร้างขึ้นมา วิธีสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าสอน คือการรู้เท่าทันอารมณ์ เพราะความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์มากที่สุด ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก แต่คืออารมณ์ภายในที่เรายึดติด คนด่าเรา ถ้าเราไม่โกรธ เราก็ไม่ทุกข์ คนทิ้งเรา ถ้าเราไม่เศร้า เราก็ไม่ทุกข์ ทำงานไม่สำเร็จ ถ้าเราไม่ผิดหวัง เราก็ไม่ทุกข์ แสดงว่าความทุกข์มาจากอารมณ์ ไม่ใช่มาจากเหตุการณ์ แต่ปัญหาคือเราไม่รู้เท่าทันอารมณ์ เวลาโกรธ เราคิดว่าคนนั้นทำให้โกรธ เวลาเศร้า เราคิดว่าเรื่องนั้นทำให้เศร้า เราไม่เห็นว่าความโกรธ ความเศร้า มันเกิดขึ้นจากใจของเราเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เวลาโกรธ รู้ว่ากำลังโกรธ เวลาเศร้า รู้ว่ากำลังเศร้า เวลาดีใจ รู้ว่ากำลังดีใจ แต่ไม่ไปยึดติดกับมัน ไม่ไปว่า โกรธแล้วต้องทำอะไร หรือเศร้าแล้วต้องหาอะไรมาปลอบ แค่รู้ รู้แล้วปล่อย เพราะอารมณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันดำรงอยู่สักพัก แล้วมันก็ดับไป ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน มันก็จะผ่านไปเอง แต่ถ้าเราไปยึดติด ไปคิดต่อ ไปเก็บมันไว้ มันก็จะอยู่นาน ลองดูนะครับ เวลาโกรธมาก ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย แค่หายใจสักพัก ความโกรธก็จะเบาลง เวลาเศร้ามาก ถ้าเราไม่ไปคิดวนไปวนมา แค่นั่ง สักพัก ความเศร้าก็จะผ่านไป นี่แสดงว่า อารมณ์มันไม่เที่ยง มันเกิดแล้วมันดับ แต่ถ้าเราไปเก็บมันไว้ ไปเล่าซ้ำ คิดซ้ำ อารมณ์นั้นก็จะยาวนาน แล้วก็กลายเป็นความทุกข์สะสม มีการทดลองหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์วัดว่า อารมณ์โกรธ ถ้าไม่มีความคิดมาเติม มันจะอยู่ได้แค่ 90 วินาที หมายความว่า ถ้าเราโกรธนานกว่านั้น แสดงว่าเราคิดต่อ เราเติมความคิดให้มัน เราไม่ได้ปล่อยมัน พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกสติ รู้เท่าทันอารมณ์ รู้ว่ามันเกิด รู้ว่ามันอยู่ รู้ว่ามันดับ แต่ไม่ไปยึดติด นี่คือการปล่อยวางด้วยสติ วิธีฝึกง่ายๆ คือ เวลามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น หยุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่คือความโกรธ นี่คือความเศร้า นี่คือความกังวล แค่ตั้งชื่อมัน แค่รู้จักมัน ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็สังเกตว่าอารมณ์นั้นมันอยู่ตรงไหนในร่างกาย อยู่ที่หน้าอก อยู่ที่ท้อง หรืออยู่ที่ศีรษะ สังเกตความรู้สึก แล้วค่อยๆหายใจ ทำแบบนี้ไม่กี่นาที อารมณ์นั้นก็จะเบาลง เพราะเราไม่ได้ไปเติมความคิดให้มัน เราแค่รู้ แค่สังเกต แล้วปล่อยให้มันดับไปตามธรรมชาติ นี่คือการปล่อยวางแบบพระพุทธเจ้า ปล่อยวางด้วยสติ รู้เท่าทัน ไม่ยึดติด ท่านผู้ฟังครับ ทั้ง3วิธีที่พูดมา มันฟังดูง่าย แต่การทำจริงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราเคยชินกับการยึดติด เคยชินกับการถือตัว เคยชินกับการจมอยู่ในอารมณ์ แต่ถ้าเราฝึก เราก็จะทำได้ เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน อย่าไปคิดว่าจะต้องปล่อยวางเรื่องใหญ่ๆทันที เริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน ติดรถหงุดหงิด ลองหยุดแล้วคิดว่า การติดรถมันไม่เที่ยง สักพักก็จะไหล ความหงุดหงิดนี้ก็ไม่เที่ยง สักพักก็จะหาย แล้วไปยึดติดกับมันทำไม คนพูดอะไรไม่ดี รู้สึกขุ่นใจ ลองหยุดแล้วคิดว่าคำพูดนั้นมันกระทบตัวเราหรือ แต่ตัวเรานั่นมันมีจริงหรือเปล่า มันเป็นแค่ความคิด มันไม่ใช่ความจริง มีอารมณ์โกรธ เศร้า กังวล ลองหยุดแล้วรู้เท่าทัน นี่คือความโกรธ มันเกิดขึ้นในใจ มันจะอยู่สักพัก แล้วมันก็จะดับไป ไม่ต้องทำอะไร แค่หายใจ แล้วมันก็จะผ่านไป เริ่มฝึกแบบนี้ทุกวัน เวลามีเรื่องเล็กๆเกิดขึ้น ก็ฝึกปล่อยวาง ค่อยๆฝึก แล้ววันหนึ่ง เมื่อเจอเรื่องใหญ่ เราก็จะปล่อยวางได้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ คือไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะปล่อยวางได้ทันที เพราะถ้าเราไปคาดหวัง พอปล่อยวางไม่ได้ เราก็จะผิดหวัง แล้วก็กลายเป็นทุกข์อีก การปล่อยวางมันเป็นกระบวนการ มันต้องใช้เวลา บางทีเราอาจจะปล่อยวางไม่ได้ในวันนี้ แต่พรุ่งนี้อาจจะได้ หรือบางทีต้องใช้เวลาหลายวัน หลายเดือน ไม่เป็นไร ค่อยๆทำ สำคัญที่ความตั้งใจ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าการปล่อยวางไม่ใช่การไม่สนใจ หรือการทอดทิ้ง เรายังรักคนที่เรารัก เรายังทำหน้าที่ของเราดี แต่เราไม่ไปยึดติด เราไม่ไปบีบบังคับว่ามันต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ การปล่อยวางคือการยอมรับ ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ยอมรับว่าทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย แล้วทำในสิ่งที่ทำได้ แล้วปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เหมือนเราปลูกต้นไม้ เราทำได้แค่รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแล แต่เราไม่สามารถบังคับให้มันโตเร็วได้ เราต้องปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติ ชีวิตก็เหมือนกัน เราทำในส่วนที่ทำได้ แล้วก็ปล่อยวางส่วนที่ควบคุมไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะท่านอยากให้เราไร้ความรู้สึก หรือไม่สนใจอะไร แต่เพราะท่านอยากให้เราเป็นอิสระ เป็นอิสระจากความทุกข์ เป็นอิสระจากการยึดติด เป็นอิสระจากตัวเอง เมื่อเราปล่อยวางได้ ชีวิตเราก็จะเบา จิตใจเราก็จะสงบ เราจะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ไม่ถูกครอบงำด้วยความคิด ไม่ถูกครอบงำด้วยเหตุการณ์ภายนอก เราจะอยู่กับปัจจุบันได้ เราจะเห็นความงามของชีวิตได้ เราจะมีความสุขที่ไม่ต้องพึ่งอะไรภายนอก เพราะความสุขนั้นเกิดจากภายใน จากความสงบ จากความปล่อยวาง และที่สำคัญ เมื่อเราปล่อยวางได้ เราก็จะมีเมตตามากขึ้น เพราะเราไม่ต้องปกป้องตัวเอง เราไม่ต้องต่อสู้กับใคร เราเข้าใจว่าทุกคนกำลังต่อสู้กับความทุกข์ของตัวเอง ทุกคนกำลังยึดติดกับอะไรบางอย่าง และเมื่อเราเข้าใจ เราก็จะมีความเห็นอกเห็นใจ นี่คือผลของการปล่อยวาง ชีวิตที่สงบ ที่เบา ที่อิสระ และที่เต็มไปด้วยเมตตา ก่อนจบ อยากให้ท่านผู้ฟังลองถามตัวเองดูนะครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างในชีวิตที่ท่านยังยึดติดอยู่ ยึดติดกับคน ยึดติดกับเรื่อง ยึดติดกับความคิด หรือยึดติดกับตัวเอง และสิ่งที่ท่านยึดติดนั้น มันทำให้ท่านมีความสุขจริงหรือ หรือว่ามันทำให้ท่านทุกข์ ถ้ามันทำให้ทุกข์ แล้วท่านยังจะยึดติดกับมันต่อไปอีกนานแค่ไหน วันนี้อาจจะเป็นวันที่ท่านเริ่มฝึกปล่อยวาง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากอารมณ์เล็กๆ เริ่มจากความคิดเล็กๆ และเชื่อว่าถ้าท่านฝึก วันหนึ่งท่านจะปล่อยวางได้ แล้วท่านจะเป็นอิสระ อิสระจากความทุกข์ อิสระจากการยึดติด อิสระอย่างแท้จริง หากท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องที่เล่าในวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตามธรรมะนำใจนำชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้จัดทำเรื่องราวดีๆ ต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และมีดวงตาเห็นธรรม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ